อ่ะผมพามาดูรอบนี้นะ อธิบาย Yen Carry Trade นะ วันนี้เตรียมการบ้านมาเยอะเลยนะครับ อันนี้เรามองย้อนไปเลยนะคุณปั๊บ ตั้งแต่ที่ค่าเงินเยนเนี่ย น้องเขาอ่อนค่ามาจากประมาณ หนึ่งร้อย เยนนะ กับ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เยนแลกกับ หนึ่ง ดอลลาร์ เห็นไหม ในระหว่างทางในการอ่อนค่าเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้น นะ คนเนี่ยก็กู้อะไรครับ กู้เยน กู้เนี่ยที่ดอกเบี้ยติดลบเลยนะทุกคน กู้เยนแล้วไปลง ดอกเบี้ยไปลงสหรัฐ พอยิ่งนะครับ สหรัฐนะ ขึ้นดอกเบี้ยไปจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ส่วนต่างตรงนี้ยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้น โอ้โห กู้เยนเนี่ย ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง ไปลงสหรัฐเนี่ยนิ่มๆเลย ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ วันเวลาผ่านไป สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ค่าเงินเยนก็ยังอ่อนต่อเนื่องไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ทีนี้ไม่ได้ไปแค่กู้เยนไปลงสหรัฐอย่างเดียวนะ ไปลงเม็กซิกันเปโซได้ดอกเบี้ย หกจุดห้า นะครับ ไปลง บิตคอยน์ก็ได้ ไปลงทองคำก็ได้ ไปลงหุ้น Big Tech ก็ได้ ด้วยการเนี่ยแหละครับ โอ้โห ได้กำไร แล้วได้กำไรอะไร หนึ่ง ไปได้กำไรใน Big Tech ได้ ได้กำไรในสินทรัพย์ต่างๆ สอง ได้กำไรจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าทุกวันนะ Mark to Market กลับมาเป็นเยน เยนก็อ่อนทุกวัน ทีเนี้ย Black Monday ที่เกิดขึ้นเนี่ย นี่ไงครับ เห็นไหมครับ มันกระชากทีเดียวเนี่ย เห็นแท่งตรงนี้นะ ดูเหมือน ดูเหมือนไม่ใหญ่นะ แต่ถ้าเราลองลากเข้ามาใกล้ๆเนี่ย มันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ค่าเงินจาก หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเนี่ย เมื่อวานเนี่ยลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลย ผลลัพธ์ของมันก็คือเกิดการ unwind นะ สินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกเกิดขึ้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูกันนะ เมื่อวานเนี้ยก็จะเป็นวันที่มาร์กในประวัติศาสตร์เลยว่านับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะ ก็ลงมากที่สุดนะครับ พอๆกับ Black Monday ครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็คือในตุลาคม หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง FINNOMENA ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา FINNOMENA
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน